ไม่คือเขาสร้างมาโซ่เฮ้ยน้อง
เฮ้ย
อูเพียแล้วบ่
เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพ่อกันอีกแล้ว
เลี้ยวเลี้ยว
มื้อนี้มากินข้าวบ้านลุงพลครับ แต่ว่าบ่แม่นพลกกอกเด้นี่พลเอกรัฐคนละพลคนละพล <laughs>
คนเชียงยืนคนเชียงยืน
เสียงเงินเอาบ้านเจ้าอยู่เสียงเงินพุ่นติ
เออบ้านเชียงยืน
เสียงเงินเด้เสียงเงินนี่บ่
เออเชียงยืนท่าอุเทน
โอ้
บ่กกอก
โอ้บ่แม่นกกอกเนาะคนละคนละพลคนละพล
ชมพู่ก็มาอยู่
บ่ได้เนี่ยเจ้าบ่ได้ปลูกบ่ส้มผู้
บ่ได้ปลูก ปลูกอยู่เนี่ย
<laughs>
พุดอยู่แล้ว
มีอะไรบักขามหวานด้วยครับหลายปานใดดิลุงพล
ฮะ
ต้นมะขามหวานป่ามะขามหวานเจ้าหลายปานใดฮะ
เก้าเหลือสิบแปด
จักต้นก็ครับ
สิบแปดต้น
พันธุ์นี้หยังนี่
มีผู้อินอินทผลัมสีชมพูสีทองแม่คุณยายคุณ
โอ้
ไล่ให้แม่ไล่
ได้อันนั้นบ่นี่ได้มันก็ได้ขายอยู่แม่นบ่ครับเนี่ย
โอ้มะขามย่ายขายดีเด้อ
เอาเอาไปขายไสครับเนี่ย
นี่หน้าบ้านเลย
โอ้เขาเขาขายหน้าบ้านนี่นี่เส้นเส้นไปท่าอุเทนเนาะเขาว่างใส่ว่างว่างในข้างทางเลยแม่นบ่ครับ
เอ๊ะร้านขามว่างได้
อ๋อ
มะขามย่ายขายบ่ยากเด้อถ้ามันดี
อ๋อ
คนในเมืองเขาบ่กินได้ในตลาดเขาว่ามากินของยาย
อืม
มันบ่แซ่บแต่ว่า
มันบ่ได้ออกจากต้นเนาะ
อืมบ่
ส่วนมากคือกันล่ะผม
รสชาติมันบ่คือกัน
บ่
เดือนเมษานี่ลิ้นจี่ออกนี่
ส่วนมาก บ่ลิ้นจี่ก็มีตินี่บ่ต้นลิ้นจี่บ่นี่
เออนี่นี่นี่ลิ้นจี่เนี่ยนั่นลิ้นจี่น่ะ
อ๋อเอาต้นลิ้นจี่ลิ้นจี่พันธุ์อิหยังตอนนี้เขาเอิ้น
อันน่าโดนบ่พอหนึ่ง
อ๋อว่าแบบใดผมก็บ่เข้าใจคือกันเด้
ลิ้นจี่ลิ้นจี่มันมันพันอยู่หน้าโดนอันนี้มันพันไงพันหน้าโดนต่างหาก
ฮะ บ่
พันน่าโดนแหละนกนกพ่อหนึ่ง
แม่นบ่ เออนี่ไอ้นี่
มันพันน่าโดนต่างหาก
อันนี้พันน้องพ่อหนึ่งนี่
อ
น้องพ่อหนึ่งมันกำลัง
ืม ไปเฮาไปเที่ยวส้มข้างในไปพาไปเมืองดูมันมีอีหยังเนี่ยอยู่ข้างในบักนัดนี่บักนัดอีหยังเนี่ย
จะออกดอก มึงนัดไอ้น้อยบักทั่วแร่น่ะทั่วแร่นี่
น่ะหน้าเลยอ่ะ
เออนั่นแหละนี่เออนี่แหละตรง
นี่บ่ อืมเอา
นี่ มันกำลังออกหมาก
เอาเฮาปลูกจังซี่มันบ่ได้มันบ่เป็นหยังบ่
บ่ว่าเป็นหยังมันก็
มันมันมันถูกแดดบ่เฮาต้องการแสงแดดบ่บักนัดนี่หรือบ่ต้องการ
มัน มันก็ต้องการน้อยนึงแต่ว่าต้นมะขามมันคุ้มเลยต้นลิ้นจี่เขาคุ้มเลยเด้
อ๋อนี่นี่ลิ้นจี่บ่นี่
เออนี่ลิ้นจี่
อ๋อ
พันเดียวกัน
ออกผลผลิตแล้วเด้เนาะ
ออกแล้วเนี่ยออกดอกแล้วเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยได้ขายเลยเนี่ย
อืม เดือนเดือนเมษาได้ขาย
เออนี่
มะขามเบิดสุดแล้วบ่หรือหรือไปเรื่อยๆ
มะขามก็ไปนี่แหละไปแถวนี่แหละ
บ่อันหน่วยมันนี่แหม
หน่วยมันก็ไปทันเบิดสุดแล้ว
บ่
เออมันก็มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆอยู่แต่เดี๋ยว
อืม
ปีนี้มัน
มันแรงบ่
บ่ได้ เออมันแรง มันหนาวหลายนี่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 
อืม มันแรงหรือหนาวเอาลองมึงลองลองมึงดู
หวานเด้นี่ อ่า
ซิมซิมจากสดจากต้นเลยเอาหน่วยดิบผมบ่กินเด้ผมกินหน่วยสุกเด้
เออนี่ เออนี่นี่สุกลงของ
นี่บ่
เดี๋ยว
อุ้ยบ่บ่ได้ขายได้แบบ <laughs> นี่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 ผมเห็นแล้วนี่
เดี๋ยว ไม่ได้ขายแล้วนี่ เออ เออ
ตัวนี้มึงลองมึงเอ้ยบ่ได้ขายอีกโอ้ยลุงพลดิ
นี่นี่นี่ นี่อยากออกหวานหวานเพราะว่าตัวตัวนี้มัน
อ้าว
บ่ใครอันนี้
เอาเฮือนกันได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
มันต้องพอบาง บางบางตัวมันสิอันนี้นะเพราะมัน นี่หลาย
โอ้หวานครับหวานหวานขนาดห้วยเฮิมยังหวาน
เออนี่นี่
อืมมาลองมึงซิมเลย
นี่นี่นี่
เอาข้าวเหนียวมาเป็นยังอ่ะบ่ต้องกินดอกก้อยเนื้อ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้
ก้อยเนื้อบ่มักเลยอ่ะไม่บักขามหวานผม
นี่
อืม
แล้วนี่พันธุ์เดียวกัน
จักพันกว่าบักขามหวาน
มีสองมั้ง มีสอง
สองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์
อืม
แต่แต่นี่เห็นว่ากระท้อนมันกำลังออกนะปุยฝ้าย
กระท้อนก็มีกระท้อนนี่หยัง
ปุยฝ้าย
ปุยฝ้าย
เออหน่วยชุ่มหน่วยใหญ่นี่
อืมเขาก็ว่างขายหน้าบ้านเฮานี่แหล้วติ
เออไอ้นี่หมู่ว่าสิมารับไปดองนี่
เออ
นี่ นี่ นี่เห็นบ่ดกแล้วดอก้
โอ ดอกมันไหม
นี่ปุยฝ้ายทั้งนั้นเลย
มีจักต้นบักกระท้อนเนี่ย
กระท้อนมีอยู่เจ็ดต้นมั้งตอนนี้
อ
แต่ก่อนมันืมีอยู่สิบห้าต้นตัดออกตัดทิ้ง
ม ที่เขาก็ไปเลือกขุนข้างในขุนแม่นบ่
เขาไปเลือกคนนี้
จักจักไรครับอยู่
ทั้งหมดมันสามสิบกว่าไร่
อืม โอ้บ่หน่อยเด้ที่สามสิบไร่นี่บ่หน่อยเด้
อ่า ที่สามสิบกว่าไร่
อืม
แต่ไอ้นี่มันจะเป็นพวก
อันนี้อีหยังนี่อันนี้
ไอ้นี่มันเป็นคล้ายๆดอกดอกไม้เฮานั่นแหละแต่ว่า เห็นเขาเจ้ากินอยู่พวกคนแถวภูพานเขา กินเขาจะ
เอา
เอาออก
บ่ซื้อมันบ่มีบ่
มีอยู่ต้อง เจ้าของก็จำซื้อบ่ได้มันซื้อต้น
อืม
แต่ว่าเขาเจ้ากิน กินอันนี้หวายก็หวายธรรมชาติ
หวายธรรมศาสตร์หวายบ่แม่นหวายเฮาปลูกได้กินคือกันบ่นี่
เออวันหวายเขาปลูกได้กินนะเนี่ยมาเอาไปกินตลอดนะนี่ตัดไปกินอยู่เรื่อยนี่
แม่นบ่ เอาต้นซ้ำนี่เขากินตัวไหนมันบ่
นี่ กินก็ตัดออกเขาก็ปอกออกข้างในนี่ นี่เขาปอกข้างในนี่
อืม โอ้แกงแซ่บเลยเนาะมัน
คันเขาจงไว้โดนนี่มันจงไว้โดนนี่เห็นว่าตัดไป
เออแกงนี่แซ่บเลยมันออกหวานๆออกขมๆแม่นบ่
เนี่ย อืม เออ มันหวานมันขม
อืม บ่ขึ้นหน่อไม้เลยเนาะหน่อไม้มันคนละอย่างกันเนาะ
อืม
หน่อไม้ก็มีพร้อมแม่นบ่นี่
นี่
นี่ดิ
แต่คันประเภทเฮ็ดทานเฮ็ดนี่เขา ไม่ต้องไปเอาทางอื่นเลยจากตัวนี้
อันนี้ต้นนี้หยังครับเนี่ย
นี่แหละต้นดอกไฟนี่กำลังออกหมากแล้ว
บักไฟก็มีอีก
เออนี่นี่
อืม
นี่นี่กำลังออกหมากแล้วนี่ดกสามปีนี่
อืม
นี่นี่แหละ
นี่บ่ดอกมันบ่นี่
บ่แล้วหมากมันเนี่ยเออดอกมันเออนี่แหละมันสิออกหมากแล้วนี่นี่
หมากมันบ่นี่ อืม
นี่จังน้อยติดเบิดแล้วนี่ คันมัน
โอ้มันบ่แม่นมันมีหลายอย่างอยู่ตัว
เออหุ่นยาวไปยาวไปเบิดหุ่นสองแถวนี่
ใส่
นี่สองแถวนี่
โอ้โอ้ต้นนี้มันบ่แม่นเนาะต้นนี้มันมันไปคนละที่แล้วแม่นบ่
ไอ้ ก็ที่เจ้าของกันล่ะ อันนี้ก็ของเจ้าของกันแต่ว่ามันมันปลูกคนละโซน บักไฟก็ตั้งหาก แต่ว่าหน่อไม้ก็ตั้งหาก
ป่าไผ่นี่แม่นเบิดเลยนี่
แม่นเบิด
เอาเฮา
แม่นเบิด
มันสิบ่กรีดเฮาบ่ลุงพลเฮาคือบ่
บ่กีดแล้ว
มันมันได้ผลผลิตอยู่บ่ต้นต้นไผ่นี่
ก็ได้แล้ว ว่างหน้าฝนมันขาย
บ่
เอาไปแปลกแจกหมู่แจกพวกน้ำเอาไปฮอด ผู้ไหน
บรรยากาศมันดีปานนี้เฮาเฮาบ่ลงทุเรียนลงบักเงาะสิบ่ดีบ่ฮึ
เออ พอมันได้ลงทางนี้แล้วเด้
บ่
วางไปแจ้งควายก็ตัดไปฝากหมูอยู่
อืม
นี่ นี่นอซุ่มซุ่มตัดซุ่มบ่ตัดนี่ปล่อยมันเป็นอย่างนี้ นอไม่
อันนี้แบบนี้เฮ็ดข้าวหลามได้บ่ไม้ไผ่แบบนี้
ตัว
มันใหญ่เนาะ
ตัวนี้ว่าไง
เปลืองข้าวเนาะ
สำหรับพวกที่เขาตัดไปเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงเห็นไหม
อืม
มันก็ไหว
มันมันอันนั้นเนาะมันอิหยังก็เขาเรียกว่ามัน
นี่ย่างย่างเข้ามานี่
มันปองใหญ่บ่
กล่องไง
อืม
เฮ็ดคล้ายๆเขาว่าเขาเฮ็ดเฮียนนั่นไหมเฮ็ดเฮียน
เออเรือนทรงไทยน้อยนะ
เฮียนทรงไทยน้อยนี่นี่เข้าต้นนี่เนี่ยเป็นเป็นเป็นเสาเป็นเสามัน
อืม โมเดิร์นหน่อยเถียงนาน้อยเนาะ
เออโมเดิร์นน้อยนี่แหละนี่ตรงนี้แหละนี่แหละ
โอ้บ่น้อยเนาะ
ยังว่ากันมีผู้ใดอยากซื้ออย่างดำแก่
ไม้ไม้ไผ่นี่ไปฮอดไสนี่
พูดแล้วเขาไปให้ล่ะ
แต่ว่าจากนี้ไปบ่มีบักขามแล้ว
บ่มีมีแต่เป็นส่วนไผ่เบิด
ส้นไผ่
ส่วนก่อไผ่เบิดนี่มันนี่มันก็เป็นนี่ก่อไผ่ไม้หวกไม้หยัง ไม้หา
เอ๊ะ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 เกือบหลุด เกือบบ่มานำ
บ่ได้ บ่ได้
โอ้ กินได้วะเนาะก้อยงัวอันนี้
ตัดอันนี้ออกมา พอผมมีเวลาว่างก็แล่นไปรถแล่นรถแล้วมันก็ ปล่อยย้ายอยู่ผู้เดียวก็นอกจากว่าหยุดว่างปีมงปีใหม่หยุดนั่นข่อยก็มาทาง มาทางไม่อันนี้ออกข่อยว่าปีนี้เขาว่าสิ ได้ทุนข่อยสิมันโลออกเบิด
อืม
ตัดหญ้าให้แปลนเบิดเขาแปลนเบิด มันไม่ได้พูดถึงว่าเฮ็ดแปลนนี่ก็เป็นตะยู
เออ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าปล่อยธรรมชาติอยู่ตอนนี้
อ่า
ปล่อยธรรมชาติอยู่เพราะว่า
โอ้ต้นไผ่นี่ผมว่าเฮาเฮ็ดอันนั้นสิบ่ดีกว่าบ่
อืม
เอา มันหลายโพดแม่ลุงพล
เออคัน
เนาะ
แม่นหุ่นเขาเขาเขาไปเบิดนี่แม่นเบิดเลย
โอ้
นี่แม่นเบิด ก่อเขามาครับ
อืม
อืม เพียง
โอ้เอาซะ
เพียงแต่ว่า
เข้าไปเลิกหลายผมสิย่างออกมาบ่ได้ผมเมื่อย
แต่ว่าเขาบ่ทันได้เฮ็ด
<laughs> อืม
แต่ให้มันแปลนปานใดแต่ก็ถือก็ถือว่าเฮ็ดเรื่อย
แต่ว่าข้างข้างในนี่รกกว่านี่แท้ว่าติ
เออแต่ก่อนเฮากว่านี้
แม่นบ่
เออบ่ได้ดูแลมันแค่ปีเดียวนี่เนี่ย
ห้วยมันมีไฟปงไฟป่าบ่นี่ฮะ
ไก่ปลาก็มีแต่
บ่ไฟไฟป่านี่แหมมันบ่
ไฟป่าบ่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 มี
บ่ บ่มีดอกเนาะ
อืมไฟป่าบ่มีผม
อืม
บ่เข้ามาแต่ตอนนั้นพอท่านทางออกว่าเนี่ยพวกไก่ปลากันหยังมันมันมันลงนี่เบิดเนี่ย
มีคือกันติ
มีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็ยังมีเลย
ไก่ป่านี่
เออแต่ก่อนเขามาท่านไถนี่เนาะ
มันมาจากไสมันมาจากไส
ไถสวนข้างๆมงต้นบกน่ะเขาไก่มาลง
อืม
ไก่ปลากัน
เอาสละครับผมฝากเด้อครับเด้ออยากได้บักขามหวานเนาะลุงพลเนาะ
อืมเนี่ย
สดจากต้นเนาะอันใดหน่วยหน่วยใดกินบ่ได้นี่
อ่า
ขึ้นเล่าได้เลย
โยนทิ้งเออขึ้นขึ้นเลยเข้มเข้มขึ้น
เออ เข้มขึ้นอยู่หน้า
หน่วยละโล
สวนเลย
หน่วยละโลหน่วยละโล
<laughs> เออบ่ยากว่าว่า
แท่นนั่นแหละ
ผ่านไปผ่านมาสินทาอุเทน
อ่า
นครพนมเนาะออกจากออกจากสะพานมานี่จักกิโลถึงมาหอนมาหอน
อ่า สี่กิโล
บ้านนี้หยังบ้านนี้หยัง
มันจึงยืน
บ้านเชียงยืน
อ่า
เลยจากพระบาทบ่ต้นนั้นคืออันนี้ก่อน
เออไอ้พระ
เวิ้นพระบาท
เวิ้นพระบาท
เวิ้นพระบาทเราก็มาเชียงยืนเลยแม่นบ่
นี่ นี่ต้นแต่แต่ต้นนี้ต้นนี้บ่บ่ค่อยดกปานใด ดอก
อืม
แต่มันออกบ่ทันหมู่
เขามามันมันอีหยังก่อนโรงเรียนอีหยังก่อนอยู่นี่
โรงเรียนเชียงยืนก่อนถึงโรงเรียน
ข้าง ก่อนถึงโรงเรียนเชียงยืนเลยเนาะติดกันเลยเนาะ
อ่า อ่า
เห็นปลาบักขามหวานกับแม่นแม่นโหลดมาถามหาซื้อได้บ้านลุงพลว่าซั่น
อ่า
แต่ว่าบ่แม่นพ่นกกกอกครับพ่นเอกรัฐครับคนละพ่นคนละพ่น <laughs> เออ
คนละคน ทะเบียนทะเบียนรถกับศูนย์เก้าหนึ่งว่าซั่นน่ะ
ครับผมอย่าลืมนะครับเด้อ <coughs>
ห้าสาม ห้าสามไอ้สามห้าสองศูนย์เก้าหนึ่งอ่ะ
อืม เออ
นี่
บริษัทเดียวกันแล้วครับโอ้นี่แม่นเบิดเลยบ่ปลาบักขามหวานเฮาเนี่ย
แม่นแม่น
ปาดบ่หน่อยเด้อเนี่ย
ไปตัดออกเบิดเด้นี่
มี คือคือมามานี่มีตลอดบ่ต้องบ่ต้องย้านว่าบ่มี
มีมีตลอด เออ
บักขามหวานนี่
เออแต่ว่า
เออ
นี่นี่ว่ากระท้อนนี่กระท้อนกระท้อนปุยฝ้าย
แต่ว่าให้มาให้มาถือยามซื่อๆเนาะ
เออนี่ปุยฝ้ายนี่ก็ได้ขายประมาณเดือน
อ
สี่เดือนห้านี่คือกันืนี่นี่แม่นแม่นแม่นเบิดสองสองต้น
ม โอ้ทีดีครับทีดีโอ้
นั่นก็แม่นนี่ต้นไผ่
เนี่ยครับติดกับถนนดำนี่แหละ
นี่
เอาเสร็จแล้วครับฝากด้วยครับเด้ออย่าลืมด้วยครับ แวะไปแวะมาอุดหนุนได้ครับผมครับสวัสดีครับ
อุดหนุนแน่